เนี่ยพี่น้องทั้งสี่ภาคเนี่ยอยู่กันได้นะครับอยู่กันได้รักกันได้ทั้งคนดีคนไม่ดีคุณไม่ชอบกันแต่ยังไงคุณก็ต้องยืนอยู่บนแผ่นดินไทยเดียวกันนะครับทำไมอ่ะนะครับนี่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอนะครับและอย่างนี้เราก็ต้องสร้างอะไรอ่ะนะครับจะย้ายไปอยู่ดาวอังคารนะนะครับเนี่ยเขากำลังจะไปตรวจดวงจันทร์จะไปกับเขาเลยไหมล่ะ <laughs> จะไปกับท่านไหมล่ะนะครับผมจองตั๋วให้ได้นะนะครับเนี่ยผมเข้าถึง <laughs> แต่นะคนบ้าเนี่ยเข้าถึงหน่วยงานนะนะครับเพราะหน่วยงานต่างๆเขาชอบคนบ้าอย่างผมนี่แหละมันให้ความคิดนะครับมันให้ความคิดดีบางคนจบปริญญาโทเป็นระดับด็อกเตอร์ยังมีความคิดไม่เป็นกลางอย่างผมเลยนะครับนี่บางคนเนี่ยนะผมจะบอกให้นะครับบางคนมีการศึกษาสูงนะครับแต่เรื่องจริยธรรมเรื่องมนุษยธรรมไม่มีนะครับนี่นี่คือความจริงเลยเพราะอะไรครับกิเลสมันบังตามีเงินสักอย่างคิดจะทำอะไรก็ได้นะครับแต่เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำมันจะผิดหรือจะถูกสิ่งที่จะพิจารณาง่ายๆฮะฟังนะเออนะครับนั่งฟังอยู่เนี่ยฮะว่าไงน้ำมันลมเออเสียอัดว่าไงคุยกันได้นะเบอร์โทรผมมีแล้วนี่เหรอนะครับว่าไงถ้าพี่มองผมเป็นขยะผมก็มองพี่เป็นถังขยะนะครับถ้าพี่ไม่ให้เกียรติผมนะครับโคตรพ่อโคตรแม่พี่ก็จะไม่ได้เกียรติจากผมด้วยครับนี่คือความจริงโคตรเหง้าสักราชญาติโหติกาผมก็ไม่ให้เกียรติเพราะอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่สายเลือดอยู่แล้วถูกป่ะเข้าใจฮะชัดเจนนะนะเดี๋ยวก็บอกอยู่ด้วยนะเขียนด้วยนะปู่มหามุนีเปิดสารท้ารบเอาแบบดุๆหน่อยนะเปิดสารท้ารบอืมเพราะคนดีของสังคม <laughs> จอมโจร <laughs> หัวใจทรนง <laughs> เอาฮาครับครับขอบคุณมากครับสารวัตรครับแหมแหมแอบหลอยมาครับอ๋อวันนี้มาสอนสังคมฮะบรรยายสังคมเรื่องเกี่ยวกับคนที่ชอบแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยครับเป็นนะครับเนี่ยตัวแทนของสังคมนะครับอืมตัวเองเป็นคนดีนะครับชี้หน้าด่าคนนั้นว่าคนนั้นโกงว่าคนนั้นนะครับเมื่อพระกับเจ้าก็ไม่เว้นนะครับเอาหมดไอ้เนี่ยนะครับคนมันใจหมาคนมันใจหมานะนะครับคนมันใจหมาเข้าใจไหมนะครับพระมันยังไม่เว้นเลยนะครับผมจะบอกให้นะเวลามีเหตุเรื่องเกิดกับพระอย่าไปคอมเมนต์นะเพราะอะไรรู้ว่าพระเขามีของวิเศษสี่อย่างที่พุทธกาลท่านกล่าวไว้นะครับตกนรกนะครับผมบอกให้ผมไม่ขึ้นเลยนะอันนี้เรื่องจริงสังเกตไหมนะครับไอ้คนที่จาบจ้วงพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยสังเกตไหมพระพุทธองค์บอกว่าผมจะไม่มีนะครับจะล่วงหมดนะครับเนี่ยไม่ต้องโกนเลยฮะนะครับไม่ต้องโกนเลยมันจะล่วงหมดนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับท่านสังเกตดูได้อย่างที่ท่านเห็นน่ะผมพูดนี่ตาเห็นเลยนะนะครับเนี่ยพวกนี้มันทำเขาเรียกว่าทำนะครับทำดีนำหน้านะครับเก็บบาปไว้ในพุงเข้าใจไหมนี่ครับเหมือนผีเขาเรียกว่าผีอะไรนะ <laughs> เข้าใจไหมคนเราจะเป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นให้เต็มภูมิจะเป็นเทพเป็นเทวดาก็ต้องเป็นให้เต็มภูมินะครับไม่ใช่ครึ่งผีครึ่งคน นะครับอืมนะครับถูกไหมเออบางคนถามบอกปู่ครับตั้งแต่ปู่พูดมาผมเห็นปู่นะครับนะครับนะครับอ่ามันติดไงนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นนิสัยเป็นจิตใต้สำนึกนะนะครับเอะอะกูก็ขับไว้ก่อน เดินมาเดินมากูขับไว้ก่อน นะครับครับนี่ผมเจอผมเจอน้ำอัดลมผมก็จะพูดครับเหมือนกัน นะครับนี่ถ้าเขาพูดครับกับผมผมก็พูดครับ นะครับแต่ถ้าเขาก็เด็กก็ทิ่มเบ้าเลยไม่ต้องพูดเยอะ นะครับ <laughs> แต่ถามพี่สอนนรินทร์ดูอาการผมน่าจะรู้นะนะครับว่าผมแบบนิสัยเป็นยังไงใช่ไหมพูดดีกับผมผมก็ดีด้วยใช่ไหมแต่พูดไอ้เหี้ยผมนะครับผมก็พูดเหี้ยด้วยนะครับคนตรงนะครับไม่ต้องกลัวไม่มีเลี้ยวเลยเจอทางโค้งไม่มีเลี้ยวเลยพุ่งตรงเลย <laughs> ยกเว้นเวลาขับรถไม่ได้นะ นะครับ อะไรนะเอาหมอ เฮ้ยหมอไม่นี่แล้วนะครับหมอไม่รักษาแล้วนี่มันสุดแล้วนะครับอาการอย่างผมนี่รักษาไม่ได้แล้วครับพี่พี่เอื้อย รักษาไม่ได้นะครับเขาบอกว่าปล่อยแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เขาสุดสุดในรุ่นนะครับ อะไรนะดีมาดีกลับด่ามาด่ากลับ เอาใช่สโลแกนผมเลยนะครับพูดมากเดี๋ยวเจอหลวงพ่อบล็อกวัดหมาเหงาอ่ะผมลืมบอกกับพี่น้องประชาชนไปเลยครับฝากอีพ่ออีแม่นำนะครับผมเนี่ยเป็นเจ้าตำรับนะครับต้นลากนะครับของหลวงพ่อบล็อกนะครับวัดหมาเหงา นะครับ ถามภาษานรินทร์เนี่ยถ้าพูดถึงหลวงพ่อบล็อกนี่พวกกินเกียนเนี่ยพวกเกียนคีย์บอร์ดเนี่ยโคตรกลัวผมเลยนะหลวงพ่อบล็อกโคตรศักดิ์สิทธิ์นะ เอฟ ซี บางคนเอาไปใช้นะไอ้พวกเฟซอวตารพอเห็นเราคอมเมนต์ใช่ป่ะ add เข้าไปหาเราแชทเข้าไปหาเรานะครับบอกเลยจัดเอาหลวงพ่อบล็อกปู่เขาฝากมาให้เอาหลวงพ่อบล็อกไปองค์หนึ่งกดบล็อก โอ้ยโคตรเกลืองเลยผมจะบอกให้ ฮะอะไรนะ เอออะไรอ่ะ นะครับนะครับอ่ะมีใครจะถามอะไรไหมครับนะครับอืมประเด็นนะครับคือปกติฟ้องฟ้องได้นะครับฟ้องได้นะครับ นะครับแต่คือศาลเขาไม่ฟังนะปากเปล่าอ่ะ นะครับนี่หลักฐานเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาบอกว่ามีคลิปมีเคิร์ฟอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า จิตวิทยาเข้าใจไหมนะครับเออจิตวิทยานะครับฟังผมนะเขาเรียกจิตวิทยานะครับไอ้สิ่งที่เขาพูดมันก็ไม่มีไอ้สิ่งที่เขาบอกไม่มีแต่มันกลับมีเคยเจอไหม นะครับเหมือนผมเนี่ยผมบอกว่าผมไม่มีอะไร ผมไม่มีแบ็ค นะครับผมไม่มีแบ็คผมไม่มีนายผมไม่มีเพื่อนนะครับผมมีแต่ครอบครัว เห็นนะนะครับมันจะกลับนะครับพวกนักปราชญ์จะใช้คำกลับสอนไว้เลยนะจะได้รู้ เนี่ย เข้าใจไหมทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะเออแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมจะยืนเคียงข้างนะลุงกับป้านะผมไม่รู้นะว่าลุงกับป้าอยู่ที่บ้านกกอกจะเป็นอย่างไรผมไม่รู้นะอันนั้นคือเรื่องส่วนตัวลุงจะดีลุงจะแบบเป็นคนไม่ดีผมไม่ไม่ได้สนใจแต่ณปัจจุบันผมเห็นว่าลุงโดนนะครับทั้งสื่อนะครับเนี่ยทั้งพ่อคนดีนะครับนั่นด้วยนะแล้วก็เพื่อนพ้องนะครับลุงคอยดูผมนะนะครับเดี๋ยวเพื่อนพ้องลุงที่พยายามหักหลังลุงนะครับแล้วลุงจำไว้นะเมื่อเขาเข้ามานะครับเพื่อขอโทษนะครับเนี่ยลุงต้องให้อภัยนะนะครับแต่เราก็คบกันยากหน่อยเนาะรอยร้าวอ่ะแก้วอ่ะมันแตกแล้วใช่ไหมแต่มันยังสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะลุงนะวางหลักเมตตานะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถูกไหมเออเมตตาคืออะไรเมื่อเห็นเขาสำนึกเราโปรดเมตตาเขาเนี่ยกรุณาอนุเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานะครับขาดแคลนเออนะครับเนี่ยมุทิตานะครับแสดงเมตตาจิตนะครับกับเขาว่าเราไม่เคยคิดโกรธเคืองนะครับเนี่ยอุเบกขาวางทุกเรื่องราวที่ผ่านมานะครับให้มันกลายเป็นอดีตไปเห็นนะ ครับผมนะครับอ้าวไม่ได้ครับคุยกับปู่มหามุนีนะครับต้องยิ้มนะครับคุยกับปู่มหามุนี